ถ้าต้นเขาแก่ก็ปลูกใหม่ก็ได้กินอีก ปลูกสำรองไปเรื่อยๆนะครับ วิถีชีวิตแบบพอเพียงอยู่ง่ายกินง่ายนะครับ ผมก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้นะครับ ยามที่ ลาออกจากทหารมานะครับ อีกไม่กี่ปีก็จะมาใช้ชีวิตอยู่บ้านอย่างนี้แหละครับ เรียบง่ายดีไม่วุ่นวายอยู่กับครอบครัวนะครับอบอุ่นมีความสุข ถึงแม้ว่าจะไม่รวยมากนะครับ แต่ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ อยู่แบบง่ายๆ ไม่วุ่นวาย เลี้ยงไก่ครับ
ยังไงครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็
สวัสดีครับ
ครับผม น้องสวัสดีแล้ว อารมณ์ดีมากเลยวันนี้ มาเลี้ยงไก่กันนะ ชีวิตบ้านๆก็งี้แหละครับ ผมกลับมาอยู่กับครอบครัว
ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆบรรยากาศ
สวัสดีครับ
บ้านๆบ้านติดดินนะครับ อยู่ง่ายกินง่าย นี่นะครับ ชีวิตผมอยู่กับครอบครัวก็อย่างนี้แหละ เวลากลับลาพักมานะครับ ไม่กี่วันก็กลับไปทำงานแล้ว อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ อยู่แต่กับเด็กๆกับนี่แหละ เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรนะครับ ผม นี่เย็นแล้วก็มาให้อาหารไก่นะครับ เอาเก็บโรยให้อาหารไก่เร็ว นี่ด้วย โอ้ไก่หลายตัวเลยฝั่งนู้นด้วยเอา ฝั่งนู้นด้วย
มีไก่สองอันเลย
ฝั่งนี้น้อยฝั่งนี้
เดี๋ยวมีไก่สองอัน
ฝั่งนี้ด้วยลูก นี่นะครับ ไก่ในเกมนะครับ ผมหลายตัวเลย เลี้ยงไว้แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับ แต่เวลาไม่มีกับข้าวอะไรก็ กลับมาทำกับข้าวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์เลี้ยง เราไม่ต้องซื้อกับข้าว
ไก่ตัวนี้ต้องอัน
ไก่ไม่แต่อ้วนเลยนะครับ
เลย
เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับนี่ ไม่ได้ใช้ยาอะไรเลย ให้กินเฉพาะข้าวสารข้าวเปลือกเนี่ยนะครับ <laughs> บางที ข้าวเปลือก ไม่ได้ให้ก็ให้ข้าวสารนี่แหละ นะ ข้าวสารที่สีมานะครับ ผสมกันไป บางทีก็ข้าวเหลือก็หว่านให้ เอา ปกติจะเยอะกว่านี้ไก่แต่ว่า ช่วงนี้กาเยอะนะครับกาจะขโมยลูกตัวเล็กนะครับ เพราะว่าอีกาเยอะครับที่บ้านผมเนี่ย ง่ายมากเลยเอาวางดีๆ โอ้ยไก่ตีกัน ไม่ใช่พันธุ์ไก่ชนมานี่ทำไมดุจังเลย อ่ะ บ้านนอกเราก็อย่างนี้แหละครับเสียงไก่เสียง นกเสียงอะไรดังนะครับ เอฟจับได้บ่
ได้แล้ว
ไหนจับสิ โอ้ ไปจับไหมพอแล้วลูกไม่ต้องจับแล้วแหละ
จับได้แล้ว
ไม่ต้องจับแล้วไปปั่นจักรยานเล่นไป เด็กๆก็นี่แหละครับเย็นมาก็เล่นอย่างนี้แหละ
อ๋อ น้องค่ะทำงานปั่นจักรยานเล่นกับน้องเร็วได้ไหม
เดี๋ยวพ่อรดน้ำผักเสร็จก่อนเดี๋ยวพ่อไปปั่นเป็นเพื่อนเนาะ
พ่อจะน้องจะเจ็บแล้ว
เอาลูก
ไหม ไปไหนมา
โอ้นี่ครับตะเกียบ
ตายไหมพอเห็นไหมน้องตะเกียบ
นี่ครับ
อ๋อ
น้องตะเกียบนะครับ มาในเก็บ เอาอุ้มหน่อย อุ้มดีๆลูกนั่นแหละ <laughs> น้องมาเล่นด้วยอย่างนี้แหละ
ไม่มีเล่น เราไม่มีเพื่อนเล่นด้วย
น้องไม่มีเพื่อนเล่นน้องก็มาเล่นกับเราเนี่ยแหละ เอาวางน้องไปให้น้องวิ่งเล่น เดี๋ยวไปรดน้ำผักต่อนะครับผม เมเนเก็บปลูกผักสวนครัวไว้เยอะเลย เดี๋ยวไปรดน้ำกันครับ ไปเก็บไปช่วยรดน้ำพ่อไป รดน้ำผัก เดี๋ยวนี้ไปเก็บก่อนนะ
น้องมาเก็บจะ ตาไปด้วย
ให้อาหารไก่เสร็จแล้วไปรดน้ำผักนะครับผม ไปในเก็บไปช่วยรดน้ำผักด้วย ตะเกียบจะไปด้วยหนึ่งไหมไปรดน้ำเอาตะเกียบเปิดแปลงผักเลย เอา แปลงผักปลูกไว้ เองนะครับผมผักปลอดสารพิษ มีผักหลายอย่างเลยเข้าไปตะเกียบเอาเดี๋ยวไก่เข้าเปิดไว้ เอาให้น้องเข้าไปด้วย ต้องทำที่กั้นไว้นะครับแปลงผักเนี่ย ไม่งั้นละไก่เข้าในเก็บไปช่วยรดผัก เอา ตักน้ำหน่อย เก็บตักเองแล้วลูก นี่ก็ผักปลอดสารพิษนะครับ เก็บให้ทั่วๆลูก ปลูกกินเองนะครับผมเนี่ยไม่ได้ใช้ยาอะไร ไม่ในเก็บปลูกไว้ ให้เด็กๆกินนะครับเวลาไปโรงเรียนไม่ต้องซื้อ ตักอีกลูก หมดยังตักอีกตักรถอีกเร็ว
หมดแล้ว
นั่นแหละ เก็บมารถตรงนี้ด้วย บุ้งด้วยมา นี่ก็ผักบุ้งนะครับผม งามมากๆเลย
ขอใส่บักจี
ผักชียังไม่ขึ้นลูก คือจะผักบุ้งเห็นไหม ผักบุ้งมะเขือเทศพริกหยวก ยิ่งเก็บก็ยิ่งแตกยอดนะครับผักเนี่ย รดพอชุ่มพอเนี่ย ผัก ธรรมชาติ ปลูกง่ายนะครับผม ตักอีก ตักให้ น้ำเริ่มล้นแล้วตักไม่ถึงไป เอาไปรดเลยรดพริกหยวกได้ไหมพริกหยวก
อะไร
รดพริกหยวก
จะไปจวง
นี่พริกหยวก
ตัว
นี่พริกหยวกรดเลยนี่พริกหยวก
ไหน
นี่เห็นไหม นี่ตรงนี้ลูก เราไม่ต้องรดนี่รดต้นพริกนั่นแหละ
อ๋อ
นี่ครับพริกหยวกกำลังติดลูกเลย เห็นไหมครับ
เพราะมันพริกหยวกไม่ใหญ่
ดกมากเลย นี่ลูกเห็นไหม พริกหยวกกำลังติดเลยลูกเดี๋ยวก็ได้กิน
ไม่พริกหยวกไม่ใหญ่
รดไป
เพราะหมดแล้ว
หมดแล้วบอกตักใหม่ไปแล้ว เดี๋ยวรถตัวนี้เก็บนี่ อันนี้คือผักโขมใหญ่นะครับผมเนี่ยอร่อยมากเลยเนี่ยเอามาผัดน้ำมันหอยนี่ก็มะเขือเทศนะครับผมกำลังติดลูกเลย เป็นมะเขือเทศพันธุ์ใหญ่นะครับ ลูกดกมากเลย น่าจะไม่กี่วันก็น่าจะได้กินแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาลงล่างหน่อยลูกเดี๋ยวโดนลูกมะเขือเทศร่วง รถตรงข้างล่างนี่ได้ลูกเห็นไหมตรงโคน มะเขือเทศมันรถเนี่ยต่ำๆนี่ นั่น รดใบให้เขานี่หน่อยสดชื่น
มันแต่แค่สดชื่นมากเลย
รดข้างบนเอง ใช่
มันแต่มันไม่เย็น
อันนี้ก็กะเพรานะครับนี่ งามมากเลย
พอหมดแล้ว
หมดแล้วบอกไปตักน้ำมาไป
พอตักน้ำให้หน่อย
มาพ่อตักให้
ตักให้หน่อย
ถือไว้เดี๋ยวพ่อตักให้ ถือน้ำมา
อ๋อเรา
ล้างขาก่อน นี่มารดข้างในนี่เร็ว มะเขือเทศปลอดสารพิษนะครับไม่ได้ใช้ยาเลย ปลูกแบบบ้านๆทำราวให้ขึ้นนะครับ ลูกจะได้ดก ได้แล้วลูกเดี๋ยวรดถั่วด้วย โอเค เดี๋ยวรดถั่วฝั่งนี้ด้วย มา รดถั่วฟักยาว นี่ก็คะน้านะครับผม หญ้าเยอะหน่อย มีแต่หญ้าเลยคะน้าเนี่ย จะโละปลูกใหม่แล้วตัวนี้ เดี๋ยวจะเก็บกินให้หมดก่อนนะครับจะโละปลูกใหม่ หญ้าเยอะ ฟื้นมา อ๋อ นะรถทัวร์หน่อย
เขาหมดแล้ว
ไปตักน้ำมาอีกไปลูกไป
เจ็บมัน ไม่ต้องเจ็บมันไป
เปียกเดี๋ยวเปียกนะ
ไม่บัก
เอามาพ่อตักน้ำให้ไหม
เดี๋ยวไปตัก
เอาไปตักเองใช่ไหมมา
ตัวไหน
นี่ต้นถั่วเห็นไหม มา นี่ก็ถั่วฟักยาวนะครับผม
นั้นตัวไหน
กำลังงามเลย รดไป
นะคะนั้นถั่วอะไร
ถั่วฟักยาวลูก
อันนั้นถั่วอะไร
ถั่วฟักยาว รดให้ทั่วถึงกัน ฝั่งนู้นนี่ลูกฝั่งนู้นด้วย น้องฝั่งนู้นยังไม่โดนน้ำ นั่นแหละโอ้โหนั่นแหละ
อันนู้นมันเย็นสบายเหรอ
รถให้เย็นสบายแหละต้นไม้จะโตไว
โอ้โหทำไมมันเย็นสบายแล้ว
รถอีกรถให้ตัว
มันจะหมด
นี่ฝั่งนี้ด้วยนี่เอาฝั่งนี้ด้วย นั่นแหละ โอเคได้เลย
เอาแล้วฝั่งนี้ก่อนนะ
ได้แล้ว เก่งมากเลยเว้ย
อ๋อมันหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมได้แล้วหมดแล้ว เอาออกเลยลูกพอแล้วได้แล้วเดี๋ยวไปตักรถฝั่งนู้นอีก ไปถือดีๆ
อ๋อ
ไปรถฝั่งข้างบนนู้น
ไม่ยอมเลิก
อันนี้ก็ผักที่ติดบ้านประจำไม่เคยขาดเลยนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็ต้นแมงลักนะครับ นี่หรือผักอีตู โหระพานะครับก็มี แล้วก็ นี่กะเพรานี่ติด บ้านตลอด อันนี้ก็ขึ้นช่ายนะครับผมเนี่ย ที่ใช้ใส่ยำนะครับ รสน้อย งามมากเลยผักอีตูก็เยอะ
แม่น้ำมันเป็นอะไร
ผักอีตูไว้แกงอีสานนะครับทำแกงอ่อม แกงหน่อไม้แกงอะไรอร่อยมากเลยหอม หมดแล้ว
อุ้ยสบาย
นี่อ้าว กดเข้าไป โอเค นู่นตะเกียบ ส่วนนี้ก็เป็น มะระหวานนะครับผม หรือฟักแมวนะครับ ปลูกไว้กินยอดอร่อยมากนะครับเนี่ย แกงผัดต้ม ครับ
ต้องช่วยจะเก็บออกมาได้แล้ว
เอามานี่เลยมาตะเกียบมาด้วยมานะครับไป ตะเกียบติดในแปลงผักในเก็บไปเอาออกมานะครับ เอาน้องมาด้วยมา อุ้มน้องมาด้วย ได้ยัง น่ะมาแล้วมา
เอารถช่วงจับเราด้วย
นี่มาดูผักนี้แล้วงามมากเลยนี่ ยอดงามนะครับผม ปกติ มะระหวานเนี่ยจะปลูกตามดอยเยอะนะครับ ตามภูเขาสูง เอามาปลูกพื้นที่ทางภาคอีสานนะครับแห้งแล้งหน่อยก็ยอดอาจจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ได้กินครับ นี่ครับโอ้
พ่อเย็น
มีนกเขามาทำรังด้วย
ไหนอ่ะ
นั่นมาดูเลย เดี๋ยวพ่อจะให้ดู
ไหน พ่อไหนอ่ะ
นั่นเห็นไหมนก นั่นครับนกเขามาทำรังอยู่บน ต้นมะระหวานนะครับเห็นไหมเขากำลังกกไข่อยู่เลย ไม่เราไม่ต้องทำเขานะลูกเพราะว่าเขามาสร้างบ้านอยู่กับเราเห็นไหม ที่ไหนสมบูรณ์ ธรรมชาติก็จะสมบูรณ์นะครับเหมือนผักที่นี่นะครับปลูกไม่มียาไม่มีสารพิษนะครับ เขาคิดว่าที่นี่ปลอดภัยนะครับเขามาทำรังอยู่ นี่นะครับเห็นไหม เขาคิดว่า เราไม่ทำร้ายเขานะครับ เขาก็เลยมามีลูกมีหลานให้ มาดูใกล้ๆไหม เห็นไหมครับ นกเขานะครับนี่มาทำรังอยู่บน ราวมะระหวานนะครับ แสดงว่าที่บ้านเรานี่น่าอยู่มากเลยนะ ขนาดนกนี่ยังมาทำรังอยู่เลย
มันจำ
อันนี้ก็เป็นมะเขือนะครับผม ใกล้ได้กินลูกแล้ว เดี๋ยวมันจะรดเพาะแล้วมา
ถ้าตอนช่วยมีนะ
นะฉีกก็ได้มาเข้ามา รดก่อน รดเข้าไป นี่นะครับเวลาเย็นๆก็อย่างนี้แหละรดผัก พาเด็กๆมาช่วยนะครับ สอนให้เขาเรียนรู้นะครับโตขึ้นเขาจะได้เป็นนะครับ วิถีบ้านๆ หญ้าจะเยอะหน่อย ว่าจะถอนหญ้าออกนะครับแต่ว่ายังไม่ถอนเพราะว่าให้เขาคลุ
อ๋อแล้วตอนนี้ให้มันจะไปด้วยตอนนี้มันไม่เย็น
ม ดินไว้ก่อน เขาจะ ไม่แห้งมากนะครับจะทำให้รากเขาชุ่มชื้นตลอด
เห็นไหมมันเป็นจะข้างบนเลยเย็นเห็นไหมมันต้องเย็นเหมือนกัน
ระวังมดกัดนะลูก
อะไรเงี้ย
อย่ารดก่อน ปุ๋ยก็ได้จากปุ๋ยธรรมชาตินะครับปุ๋ยขี้วัวนี่แหละใส่
มันโอ้ได้คำหมด
ปลูกบ้านๆแบบธรรมชาติ นะ หญ้าเยอะหน่อยยังไม่ถอนให้เขาคลุมดินไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาฟางมาคลุมไว้
เพราะได้น้องตะเกียบ อ๋อ
ครับ
เพราะได้น้องตะเกีย
น้องตะเกียบอยู่ข้างนอกลูกวิ่งเล่นอยู่ข้างนอก
บ เพราะน้อง
แค่ชุ่มพอ แค่เขาชื้น ที่นี่หน้าแล้งจะร้อนมากๆเลยนะครับผม ไม่เหมือนภาคใต้ ภาคใต้เนี่ยฝนตกตลอดทั้งปีนะครับ ถึงจะเป็นหน้าแล้งก็ยังตกนะครับภาคใต้เนี่ย แต่ที่ อีสานเนี่ย หน้าแล้งนี่ยังไม่ตกเลยนะครับฝนจะแล้งแบบตั้งแต่เดือน กุมภาไปนะครับ จนถึงพฤษภานะครับถึงจะมีฝนให้ หลายเดือนเลยฝนทิ้งช่วง ช่วงนี้ก็จะเหลืองนะครับเหลืองไปหมดเลยเหมือนทะเลทรายเลยนะครับทุ่งกว้างเนี่ยมองไปทางไหนก็แบบ
อ๋อ
มีแต่ความร้อนนะครับ
เหมือนทะเลเลยเหรอ
ทะเลทรายลูกเหมือนทะเลทรายหน้าแล้งน่ะจะเหลืองแล้วก็จะแห้งไปหมด จะเขียวอีกทีก็ ช่วงต้นฤดูฝนนะครับประมาณพฤษภาเนี่ยฝนเริ่มตกก็จะเริ่มเขียวแล้วทีนี้ทุ่งก็จะเขียว ช่วงนี้หน้าร้อนก็ร้อนหน่อยนะครับร้อนจริงๆออกจากบ้านเนี่ย เดินได้ไม่ถึง500 เมตรนะครับ เหงื่อแตกเลย
จงยังมี จงยังเบ
อันนี้นะครับผมเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผม ทำใช้เอง เอาไว้รดผักนะครับผักงาม ตัวนี้ก็เริ่มเป็นแล้วนะครับเนี่ยออกสีแดง ส่วนตัวนี้ กำลังเป็นนะครับกำลังทำ ตากแดดไว้เดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เริ่มเป็นแล้วนะครับผมเนี่ยต้องให้แดงกว่านี้นะครับถึงจะใช้ได้ ทำใช้เองครับไม่ต้องซื้อประหยัด ปุ๋ยจากธรรมชาตินะครับ นี่ครับผม มะนาวแป้นครับ ปลูกบ้านๆดกมากเลยครับผมเนี่ย ลูกอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ว่าก็ พอได้กินครับ ลูกดกมากเลย ไม่ค่อยได้รดน้ำเท่าไหร่นะครับนี่ถ้ารดน้ำนี่จะ ลูกใหญ่กว่านี้อยู่ อันนี้ก็คือ ปลูกแบบธรรมชาติ นี่ มะนาวแป้นนะครับ ลูกยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ ยังอ่อนอยู่
เขาอ่อนทั้งหมดเลยบอ
มะนาวลูกมะนาวแป้น
มะนาวบ้านยังอ่อนทั้งหมดเลยบอ
ใช่ยังอ่อนอยู่ยังกินไม่ได้ลูกยังไม่มีน้ำ ต้องรอให้ลูกโตกว่านี้ก่อน ถ้าเขาแก่นี่ผิวเขาจะตึงเลยครับจะดูออกเลย นี่ผิวยังขรุขระอยู่ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่
เอามะนาวบ้านทำไม มัน
ยังอ่อนลูกยังอ่อนอย่าเก็บนะลูก
แก่ จะไม่ได้เก็บ
ลูกยัง ไม่แก่ปล่อยไปอย่าเก็บเดี๋ยวให้ มา ขี่จักรยานเข้าแปลงผักเรามาลูก เข้าแปลงผักเลยไหม เข้าเลยเหรอ อ้าวเข้ามาก็เข้าไป จักรยานเข้าไปด้วย ไป โอ้ล้มล้มล้ม โอ้ยเกาะล้อเลยเอาลงไปทางโน้น ผักชีเพิ่งเพาะกำลังขึ้นครับผม ยังไม่รดน้ำเลยอันนี้ นี่ผักชี
เพราะน้ำผักไหล
อันนี้ก็ ต้นหอมนะครับนี่ หอมแดงกำลังขึ้นเหมือนกัน เห็นไหมครับนี่
พอทำไม
รดน้ำ ใส่ปุ๋ยขี้วัวรดน้ำบ่อยๆนะครับเดี๋ยวก็แตกกอใหญ่นะครับนี่ กำลังปลูก ส่วนนี้ก็มาดูนี่ อันนี้ก็ฟักเขียวนะครับ
ดก ในน้ำเปล่า
นี่ครับผม ฟักเขียว ปลูกไว้พอได้กินนะครับเนี่ย พอได้เก็บ แกงเก็บผัดให้เด็กๆกินนะครับ
พอไหมพอไม่ผัด
อยู่บ้านก็อย่างนี้แหละ
พอทำไมพอไม่เก็บมาผัดเอง
ปลูกทุกอย่างไว้กินเองนะครับ เก็บไปผัดลูกอร่อยฟักเขียวเอาไปต้มจืดก็อร่อย
ทำไมพอไม่ไปต้มเลย
ก็เดี๋ยวค่อยต้มก็ได้กับข้าวเรายังมีกินอยู่เอาไว้ให้ไม่มีกับข้าวก่อนแล้วค่อยมาเก็บไปต้มเนาะไปผัด
ทำไมเขาไม่เก็บไปต้มเลย
ยังไม่เก็บเดี๋ยวให้ลูกโตกว่านี้ก่อน
มันโตแล้ว
ยังไม่โตมากลูกอัน
มันต้ม
นี้ก็พูดถึงว่าก็เก็บไปกินได้แล้วนะครับแต่ว่า
เพราะนั้น
ลูกเขาจะโตกว่านี้อีก
อะไร
ฟักเขียวลูก
เขียว
เห็นไหมครับกี่ลูกแล้วนี่หลายลูกเลย
เขียวอะไร
อันนี้ก็โอ้ 1 2 3 4 5 6 7
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
8 8ลูกนะครับ
อ๋อ อ๋อ
นี่ก็
อ๋อ
กินไม่หมดหรอก 8ลูกเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ครับ
เขียวอะไร
ฟักเขียวลูกฟักเขียวที่เราเอามาผัดกินนี่แหละเอามาต้มกิน
ไม่เขาไม่เก็บเลย
ยังไม่เก็บลูกให้โตกว่านี้ก่อน บางทีกินไม่ทันก็เก็บไปแบ่งญาติๆนะครับแบ่งเพื่อนบ้าน แบ่งปันกัน
ไอ้
มีดอกไม้ด้วยเดี๋ยวดูดอกไม้หน่อย
ไหนอะ ได้ไหม
อันนี้ก็ดอกไม้ของย่านะครับย่าชอบปลูกดอกไม้เนี่ยบอนสีอะไร
อ๋อเก็บดอกไม้ไปให้เขากินได้ไหม
ย่าปลูกไว้นะครับนี่ต้นอะไรโป๊ยเซียน
อ๋อ
ย่าแบ่งไว้
อ๋อ
ครับ
อ๋อดอกไม้กินได้ไหม
ดอกไม้นี้กินไม่ได้ลูก ดอกนี้กินไม่ได้
ไหน
จะมี บอนสี ดอกโป๊ยเซียน หลายชนิดครับย่าปลูกไว้ บางต้นก็ไม่รู้จัก
สน
กำลังแยกต้นนะครับเนี่ย ดูมะเขือย่าก่อนนี่ ย่าก็ปลูกมะเขือไว้ด้วย พอได้กินครับนี่ กำลังงาม อันนี้ก็มะเขือย่านะครับปลูก โอ้สวยมากเลย แป๊บเดียวดิถ้า โตขึ้นนะครับเนี่ยกินไม่ทันนะครับนี่ ไม่กี่ต้นเอง มะเขือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21หลุมครับ ฝั่งนี้ด้วยนี่มีพริกด้วย ถ้าโตขนาดนี้นี่ ไม่ต้องซื้อตลาดกินเลยนะครับผม นี่แหละการปลูกผัก ดีนะครับ ปลูกไม่เยอะปลูกแค่เนี่ยก็ไม่ต้องซื้อกินแล้วได้กินตลอดนะครับ ถ้าต้นเขาแก่ก็ปลูกใหม่ก็ได้กินอีก ปลูกสำรองไปเรื่อยๆนะครับ วิถีชีวิตแบบพอเพียงอยู่ง่ายกินง่ายนะครับ ผมก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้นะครับ ยามที่ ลาออกจากทหารมานะครับอีกไม่กี่ปีก็จะมาใช้ชีวิตอยู่บ้านอย่างนี้แหละครับเรียบง่ายดีไม่วุ่นวายอยู่กับครอบครัวนะครับอบอุ่นมีความสุข ถึงแม้ว่าจะไม่รวยมากนะครับ แต่ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับอยู่แบบง่ายๆไม่วุ่นวาย
ไปกันแล้ว
ความสุขที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องว่าร่ำรวยเยอะแยะนะครับแค่เราอยู่อย่างมีความสุข ก็ที่สุดแล้วนะครับผม
รถไฟมันไม่มา
วันนี้ก็เย็นแล้ว
รถใส่ไปแล้วรถใส่อัพบอไปแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาวัวเข้าคอกก่อนนะครับผมเย็นแล้ว วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
เขาอยากไปน้ำไปว่ายน้ำจังเลย